แล้วเวลานางงามแม่เวลาเขาเตรียมผิวอะเขาเตรียมผิวยังไงอยากรู้ เขามีการกลั่นแกล้งกันไหมคะ
อ๋อมีทุกเวเหรอลูก
เลยใช่ป่ะ
ทำไมอ่ะ
อายุก็
โทษครับ
wallet มันจะหล่นครับ
อะไร มา acting นิดนึง
ไหนไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีกันทุกวัน
สวัสดีทุกคนค่ะ ก็โอ้โห วันนี้นะคะไม่ต้องพูดเลยค่ะ เพราะว่าเรามีช่างแต่งหน้า Makeup ชื่อดังของเรานะคะ
เรามาแต่งลุคไหนวันนี้
แม่อย่าเพิ่งสิเราจะเกริ่นนำก่อน
อ๋อ
คือวันนี้ทุกคน แม่ชาติมาหาถึงที่เราขอเสียงปรบมือให้แม่หน่อย วันนี้นอกจากมาแล้ว แม่ไม่ได้ตังค์แล้วเนี่ยแม่ยังมารออีกประมาณ4 ชั่วโมง
อ้าวกลับทันไหมอ่ะ
<laughs> วันนี้เป็นลุคที่อยากให้แม่มาฟาดหน้าแบบทะลุจักรวาลเลยอะไรเงี้ย
ได้ ขอไม้หน้าสามอ้าวไม่ใช่อ่ะ
เกลียด <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะเราจะแต่งลุคนางงาม ซึ่งเป็นลุคนางงามที่ช่วงนี้กำลังจะถึง Miss Universe แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะให้แม่เนี่ยบรรจงแต่งหน้าสายวีให้เป็นแบบ Miss Universe นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าลุค Miss Universe ของเราเนี่ยแม่ชาจะปั้นแต่งได้ถึงขนาดไหน คือปกติแล้วอะทุกวันอะที่เราแต่งนอกจากโดนแสงพวกสปอตไลท์อะหรือว่าบางทีแบบไปถ่ายละครอะก็เจอแสงแบบเนี้ยคือแน่นมากแล้วก็
ไฟแรงมาก
จริงๆ นอกจากโดนแดดแล้วนะ ยังไม่พอยังมาโดนแสงสปอตไลท์แบบนี้ แล้วก็ปัญหาหลักก็คือจะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นนะปกติแล้วอย่างที่เห็นนะซูมเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นชัด คือใกล้ๆมีอยู่นะอ่ะกล้องซูมเห็นนี่เปิดเผยผิวเลยนะ ปกติไม่เปิดขนาดนี้คือ
หน้าสด
บางทีหน้าจะไม่ออกไปขนาดนี้นี่คือครั้งแรกเพราะถือว่าเป็น channel ของเรานะคะ ก็ทำยังไงดีแม่หาวิธีก็คือไปแบบคลินิกไปแบบเสริมความงาม แล้วก็ไปเลเซอร์ปกติอะช่วยในระดับหนึ่งนะทุกคนแต่ว่ามันบางทีก็เหมือนกับหน้ามันก็จะ burn อะบางทีเราเจอเลเซอร์เยอะๆหน้ามันจะแห้งมากอะค่ะ แล้วก็เลยแม่ไปเจอตัวนี้ เขาชื่อว่า
อืม
Melamii เป็นครีมทาฝ้าแบบ 4 in 1 นะคะ จะบอกว่าเขาจะช่วยทำให้ฝ้าเราเนี่ยจางลงนะคะ เขาใช้ดีมากแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะจริงๆเพราะว่าเขามี SPF 20 ค่ะ แล้วกี้ก็ชอบใช้นะคะ นี่จริงๆใช้มาเดือนหนึ่งแล้วนะแม่ คือใช้เขาอะคือตัวเนี้ยเขาเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีนะคะ แล้วก็ดีกว่าอาบูตินได้หลายเท่าเลย ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่มีพวกสารพาราเบนด้วย จะบอกว่าเนี่ยมันซึมไปเลยนะคะ เหมือนเป็นครีมแบบเข้ากับหน้าไปเลย แล้วก็จริงๆใช้แทน primer ได้เลยนะทุกคน ก็ใครสนใจก็ลองไปซื้อได้ เพราะว่าอันเนี้ย แบรนด์เขาน่ารักมากแล้วมาด้วยแบบหลอดๆอย่างนี้นะคะ แม่ว่าซึมปะ
เออซึมเร็วอ่ะ
ซึมไปเลยแล้วก็ มันไม่เหนอะหนะ
ไหนเลย เออจะได้มาใช้บ้าง
แม่เอาไปใช้เลยให้ฟรี ครีมอะไรนะทาฝ้า
ได้มาละ
4 in 1 นะคะ เนี่ย ทุกคนสังเกตนะว่าตรงเนี้ยเรียบเนียนแล้วก็ใช้แทน primer เวลาใครอยากจะแบบว่าลงก่อนแต่งหน้าก็คือใช้แทน primer เลยนะคะ แล้วก็ตัวกี้เองส่วนตัวกี้ก็จะใช้แบบ pure ๆเลย
ไม่กลัวแล้วฝ้า
ไม่กลัวแล้วป้า
ไป
มาเริ่มกันดีกว่านะคะ เมื่อกี้ก็เป็นเคล็ดลับเป็น
อืม
trick เล็กๆของเราที่เราใช้นะคะ ก็ใครอยากที่จะสนใจ Melamii ก็เข้าไปได้นะคะใน IG ต่างๆของเขาและ Facebook ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะแม่ <laughs> จะบอกว่าลุคที่เราจะแต่งเป็น Miss Universe ได้ข่าวมาว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าคลุกคลีอยู่กับในแบบเขาเรียกว่ากลุ่มนางงามยังไงเล่าสิ
ใช่แต่ก่อนแม่ส่งนางงามเหนื่อยมาก
ทำไมอ่ะ
การเป็นพี่เลี้ยงเหนื่อยเราต้องแบบว่าทำไงให้ลูกสาวเราแบบมีออร่าให้ดูโดดเด่นอ่ะแม่เคยมาเยอะลงผิวให้นางงามอ่ะแล้วประกวดแบบว่าไม่ต้องล้างหน้าไม่ต้องอาบน้ำก็คือนอนมันมีต่อเลยแบบว่างานเช้าไงประกวดคือเสร็จก็ดึกแล้วอะไรเงี้ย
เขามี ทำไมอ่ะมัน เออเออเออ เออ
และอีลูกสาวนางงามหนึ่งอ่ะนั่นไม่ต้องพูดนะว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
ใครอ่ะ
<laughs> ก็ประกวดเช้าเสร็จก็ตอบไม่ต้องพูดอะไรเงี้ย
เออเราไม่พูด
เออเมเยอร์นะสมัยก่อน
แล้วไงแล้วคือ
ก็นอนต่อตื่นมาก็เราก็เอ๊ะกลิ่นอะไร
<laughs> สมัยก่อนเขาประกวดได้เงินเยอะปะ
<laughs> โอ้ยมันได้ทั้งเยอะแล้วแต่เวมันใจรักมากกว่าอย่างต่ำคือ5,000 3,000 10,000 20,000อะไรอย่างเงี้ยมันงานวัดงานอะไรมันเอาความสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ5,000 5,000 5,000 เออเออเออแล้วก็สมัยนี้แม่ยังส่งอยู่ปะ
อ๋อเลิกแล้วอยู่ตัวแล้วไม่ไหวแล้วเด็ก
อ๋อเหรอเห็นวัน นั้นส่งอยู่นะ
ส่งใคร
ส่งเด็กอ่ะเขาบอกว่าแม่ส่งเงินให้เด็กตลอดเลยอ่ะ
ผิดละ อ๋อส่งผู้ชายอะใช่
อ๋อเหรอส่งผู้ชายเป็นเรื่องธรรมดา
เออ
<laughs> แล้วเวลานางงามแม่เวลาเขาเตรียมผิวอ่ะเขาเตรียมผิวยังไงอยากรู้
ก่อนนอนนะก็ต้องมาร์กหน้าเลยอะ
อ่า
มาร์กหน้าให้ผิวฉ่ำนอนพักผ่อนให้เยอะ
มาทุกส่วนปะคือเห็นบางทีอ่ะใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ เขาเนียนมากเลยอ่ะทุกคนแบบ
ไม่มันต้องลงผิว
ลงผิวใช่ปะลงกี่ชั้น
ใช่สมัยก่อนลงชั้นเดียวก็อยู่แต่แม่จะมีเทคนิคของแม่
แล้ว อันนี้คือ
รองพื้นเสร็จก็คอนซีลเลอร์ใต้ตาอ๋อเมื่อกี้รองพื้นของไอ้นี่ยิปแซง
ของอะไรนะ อ๋อยิปแซงคือแม่ชาติอ่ะครั้งแรกที่เราแต่งกับแม่นะเราจำได้เลยว่าแม่แต่งเร็วมาก
ทำนางงามก็หน้าผมลงผิวขับรถทุกอย่าง
จริง วันไหนเนี่ยขายรถเอามาให้ด้วยเพราะว่ารถเยอะมาก
เออเมา
แต่ <laughs> รถเยอะมากที่บ้านแล้วนี่คือเมา
ค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้มีไหมกี่คันแล้ว
เหลือสอง
เหลือสอง นะคะก็แล้วเป็นไงโควิดแม่
โอ้โห
ละนาว
ปกติเป็นคนทำงานแทบทุกวันน่ะ
อ่า
ไม่มีวันพัก
เออใช่จริงทุกคน
ใช่มาแบบช่วงนี้แบบเครียดเครียดมากเลยเครียดโทรหาคนนั้นคนนี้
เออเออ เออ
ว่าใครเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่บางคนบอกแม่เครียดเหรอทำไมไม่เห็นโพสต์เฟซอะไรเงี้ย
มีปัญหาทุกคน เออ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 
อยากจะโพสต์จะตาย
อยากจะแบบว่าระบาย
เอออยากจะระบายมั่ง
จริงๆเพราะว่ามันกระทบหนักมากอะค่ะก็วันนี้ก็เลยเราอยากให้แม่แบบมาสร้างสีสันให้กับชาวโซเชียลหน่อยเพราะว่า ทุกคนจะเห็นผลงานแม่ชาติเยอะมากแต่งดาราแต่งโอ้โหงานแต่งงานคือเยอะมากนะคะก็
อืม
ลุคนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแม่ชาติเพราะว่า เชื่อว่าแม่จะทำให้ลูกไปสู่จักรวาลได้
มีคอมเมนต์ในเว็บไซต์บอกว่าอยากให้พิงกี้ไปยูนิเวิร์สมาก
จักรยาน บอกคอมเมนต์ด้วยนะว่าเช็คอายุหน่อย
เกลียดอ่ะแม่ผลักหัวขึ้นมาดิ
อ่ะเอ้ย แหมผักบอ acting เก่งนะเรา
acting ใหญ่อ่ะ
เออนักแสดงก็อย่างนี้แหละ
โอ๊ยปวดหัว
แค่ฉันที่ก่อน
สมองกระทบกระเทือน
เอาแต่กิ้วกี้จริงช่วย
ใช่ คืออันเนี้ยเราชอบเข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วก็ มันจะมีในเพจนางงามเนาะจะชอบเอารูปเราเป็นแบบลุคแบบ fierce fierce หน่อย ผมยาวตรงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบจิกตาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เลยแบบว่าคอมเมนต์เยอะมากแม่ก็เลยบอกว่าเออไหนๆก็ช่วงนี้กำลังเข้ากระแสของ Miss Universe พอดีก็เลยอ่ะจัดซะหน่อยค่ะ
เป็นความใฝ่ฝันใช่ไหม
เป็นความใฝ่ฝัน
คือ
วันนี้
อยากไป Universe ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เพราะ
เพราะอายุเกิน
ใช่เพราะอายุกัน แล้วก็ในคอมเมนต์ก็มีนะ บอกว่า พิงกี้คงไปไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
อายุก็
ขอโทษครับ wallet มันจะหล่นครับ
เออไม่เก่ากำลังพักก็อยู่ตกใจหมดเลยอุ้ย เออ อะไร
เดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เรามองมุมนี้ใช่ป่ะ แล้วเรา มันเป็นภาพ slow อ่ะ มันเห็นเป็นภาพ slow อ่ะคือถ้าเป็นเราอ่ะ
เออ
เราไม่ตกใจเพราะข้างหลังแม่ดูตกใจ
มา acting นิดนึง
ไหนไหน ขั้นตอนต่อไปก็คือ
โอเค แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นนะคะ
หลับเหรอเข้าตา
แม่แล้วก็นางงามสมัยนี้กับสมัยก่อนอ่ะ มันต่างกันป้าเวลาเขาโบกหน้าอยากรู้
มากกาชาสันตายายหรืออะไรเงี้ย
สารตายาย
ใช่ต้องโบกต้องฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย
ปากสีปาก
ปากก็สีชมพ
เอู อ ใช่
ใช่ตีฟาร่าอะไรเงี้ย
คื อเราจำได้แล้วก็ มีการสอน train ไหม
จะเดินช้าๆใช่ต้องยิ้มกว้างอะไรเงี้ยจนเหงือกแห้งอ่ะ
ลูกเห็นน่ะ ยิ้มแล้วปากเขาปากสั่น
ปากสั่นใช่
ปากสั่นแต่ว่าต้องแบบ เดินช้าอยู่อ่ะ ลูกอแมนด้า นี่ขอ cover อแมนด้าได้ปะ
ได้
เวนด้าหรืออนาคอนด้า
แม่รู้ไหมว่าเขากำลังประกวดอยู่แม่ให้กำลังใจน้องอแมนด้าหน่อยสิ
หลับ ให้ แม่ให้ไปแล้ว
แม่ให้ไปแล้วเหรอแม่รู้จักน้องเปล่า
รู้จักก็แม่ก็แต่งน้องอยู่
สวยเนาะ
หน้าสวยเป็นคนที่คิ้วชัดตาชัดปากจมูก
ผิวเขาก็จะแทน
ผิวน้ำผึ้งใช่ผิวแทนๆแม่ชอบผิวอย่างเงี้ย
แม่ชอบโครงหน้าเขาตรงไหนที่สุด
ถ้าถามแม่ชอบดวงตากับคิ้วเขานะ
ลูกชอบบุคลิกภาพของเขา คือเขาอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วเขาก็พูดนิดเดียวอ่ะรู้เลยว่า
คนนี้
ใช่
ออร่ามาเลยใช่ไหม
ออร่ามาเลยแล้วก็ บอกเลยว่าปีนี้คือน้องต้องทำดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่ามันอยู่ที่กรรมการอยากจะไปในลุคไหน บอกได้เลยว่าถ้าให้ทายนะ จริงๆก็อยากให้น้องอะ ที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าถามว่าเพื่อเอาเป็นกลางๆเรารู้สึกว่า เราว่าน้องต้องเข้ารอบลึกอะคนไทยจะต้องอยู่ในไม่5หรือ10อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ความสวยเป็นหนึ่งนะ แต่เรื่องที่มามากกว่าความสวยคือ
สมอง
ทุกอย่างที่รวบรวมเขาอะความเป็นเขาอะคนนี้แม่โซซีบินี่ Miss South Africa เนี่ย คุณน้องโซซีบินี่เขาเป็นน้องเราเพราะเรารู้ว่า <laughs> อายุน้อยกว่า ก็ คือด้วยลุคแบบเนี้ยเรารู้สึกว่า หน้าตาเขาอะมันมีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะด้วยโครงสร้างของเขาขอบคุณค่ะ
เขาเป็นตัวของตัวเองไง
ใช่เป็นตัวของตัวเอง
ถือว่าเป็นคนผิวสีที่แบบว่าสวยอะ
สวยแม่สมัยก่อนอ่ะหนูจำได้ว่าเขาชอบคัดเบ้ามากตรงเนี้ย
อืม
คือคัดดำคัดน้ำตาลอะไรเงี้ยสมัยนี้ยังมีอยู่ปะ
สมัยนี้ก็ไม่แล้ว
เป็นยังไงเบลนเบลนเหรอ
ใช่
ตอนนี้นางงามรู้สึกว่าไม่ค่อยได้บำรุงตัวเองเลย
นางงามนอนน้อยป่ะ
จะเอา Melamii มาดื่มก็ไม่ได้เพราะว่า Melamii เป็นครีมทาหน้า
ช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยเบื่อ
<laughs> แม่ว่าแม่จะขายผู้ชายที่แม่มีอยู่ใช่ไหม
แม่จะซื้อ
อ๋อ
จริง
อ๋อไม่ขายเหรอ
เอองานถนัดซื้อไม่ขาย
อ๋อถนัดซื้อมากกว่า ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเพราะว่าโควิดน่าจะมีโปรโมชั่น
อ๋อเนี่ยช่วงนี้ทักมาเต็มเลยผู้ชาย
<laughs> เออหัวกระไดไม่แห้งนั้นเราเนี่ย
ผู้ชายไม่รู้จักก็ทักมาบางคน
ให้ทำอะไรยืมตังค์
เออชะดงชะนีก็ทักมา บางคนหนีไปบวชอ่ะ
เออเพื่อไม่ต้องคืนเงิน
เออเขาหนีไปบวชอาตมาบวชอยู่อ่ะพระบางคนไปบวชไงเออเราทวงตังค์ว่าเมื่อไหร่จะให้แต่เพราะเราไม่มีดอกไงตอนนี้อาตมาเดินธุดงค์อยู่บวชอยู่ส่งรูปมาเขาเลยบอกเฮ้ยกูบาปไหมวะกูทวงพระอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> วันนี้เราจะมาด้วยลุคอะไรแม่เป็นแบบน้ำตาลดำน้ำตาลทอง
น้ำตาลดำแต่ไม่ได้ดำสนิทไง
อ๋อน้ำตาล
น้ำตาลไหม้อ่ะ
น้ำตาลไหม เขามีการกลั่นแกล้งกันไหมคะอยากรู้
อ๋อมีทุกเวแหละลูก
เลยใช่ป่ะ
แม่ยังเคยเลย
หมายถึงว่าอะไรไม่เอาอะไรไปใส่เขาเหรอ
ก็คือจะมีพี่เลี้ยงบางค่ายโทรมาสกัดเราอะไรอย่างเงี้ย
เช่นอ่ะ
เวทีนี้ล็อกไม่ต้องไป
อ๋อ
จริง
แล้วไงมี
ไม่ไปได้ไงแม่อยู่หน้าร้านแล้ว
<laughs>
ของพวกนี้มันก็คือทุกคนก็อยากให้เด็กตัวเองได้แต่แม่ไม่เคยเลยไง
เออ
ไปไม่ไปก็ได้ไม่ได้ก็กลับ
ไม่ได้ก็กลับ
เออถือว่าสนุกเราชอบ
จริง
เรารักการประกวด
สมัยก่อนมีคนจีบแม่เยอะป่ะ
ไม่มี
ผู้หญิงน่าจะจีบเยอะอะ
แม่เป็นผู้ชายตอนนั้นอ่ะ
แม่ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ก็ปัดขนตาล่างเสร็จก็จะมาเฉดจมูก
เฉดจมูก
ใช่แล้ว
ความโครงของMiss Universe เวลา
สร้างโครงหน้า
แต่งขึ้นเวทีอะค่ะมันเหมือนมันต้องจมูกเป็นสันตาก็คือคิ้วโก่งนะ คิ้วพูดถึงเรื่องคิ้ว
ว่าแต่ก่อนโก่งเส้นเดียว
โก่งเส้นเดียวแล้วสมัยนี้
สมัยนี้คิ้วฟุ้ง
คิ้วปัง คิ้วฟุ้งแบบคุณนัท
ฟุ้งฟูอะไรอย่างเงี้ย
สมัยก่อนอะทุกคนต้องไปดูภาพ ชอบแต่งแบบตาฟ้า <laughs> ตาสีขาวๆตรงนี้แล้วฟ้าแล้วก็ปัดมัสคาร่าแบบเหมือนไม่ให้ต้องไม่ต้องงอนอะ
อ๋อ
<laughs> สมัยก่อนจะต้องโดนแบบนั้นตลอดตอนนี้ถึงไหนแล้วคะแม่อ๋อเมื่อกี้ปัดอะไรอะ
เฉด แล้วค่ะลูก
เฉดแล้วเหรอคะเฉดถึงนี่เลยใช่ไหม
ใช่
เพื่อ
หน้าต้องต่อ
อ๋อเป็นออกโทนน้ำตาลทุกคน โครงหน้าหนูยากไหมในการที่จะ
ไม่
ต้องเพิ่มอะไรในการที่จะเป็น Miss Universe
เรามีโครงอยู่แล้วเราเป็นคนที่หน้ามีโครงใช่
เป็นโครงใช่ไหม
เพราะเรามีโครงของ แขกอยู่แล้ว
อย่างนี้คือเป็นโครงแบบอแมนด้า
ใช่
<laughs> อ่ะอันนี้คือไฮไลท์นะคะ
ไฮไลท์
คือแม่จะเน้น ไฮไลท์ตรงนี้นะคะเวลาเราหันมุมทุกมุมเนี่ยมันก็จะรับแสงนะคะลงมา แต่เราไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเรามี Melamii ช่วยนะคะความเป็นฝ้ากระเราจางลง อันนี้อะไรคะคุณแม่
สีแก้ม
เป็นสีอะไรอะสีผสมเหรอ
ใช่
มันเป็นผสมน้ำตาลแล้วออกพีชและชมพูในสีเดียวกันนะคะอันนี้ก็ เป็นเทคนิคของแม่ชาติเพราะว่า
กี่สี
สีมันจะไม่ใช่แบบส้มเลยและมันไม่ใช่ชมพูเลย
คิ้วคิ้ว
วันนี้จะคิ้วแบบไหนคะแม่
คิ้วก็จะโก่งหน่อย
โก่งหน่อยปัดองศาขึ้นอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแผ่เป็นแบบว่านกยูงคิ้วเนี่ยต้องยกให้แม่ชาติเพราะเขาคือ
คิ้วพิฆาตชาติเมืองทอง
คิ้วขึ้นต้นด้วยตรงนี้นะคะแฮชแท็กเข้าไปเลยนะคะคิ้วพิฆาตชาติเมืองทองคือเขาจะมี signature look ของเขาก็คือคิ้วค่ะ
อาตืออาตือ
ตื่นหนึ่ง นางงามนี่ต้องตื่นแต่เช้าเนาะ
ใช่
บางทีอ่ะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอ่ะมันเหนื่อยใช่ไหมแม่
สุด
เนาะ
เหนื่อยเหนื่อยทั้งพี่เลี้ยงเหนื่อยทั้งนางงาม
จริงพี่เลี้ยงเหนื่อยนางงามเหนื่อย เดี๋ยวเราอยากให้ทุกคนดูนะว่าคิ้วของแม่ชาติอ่ะทำไมเขาถึงคิ้วพิฆาตชาติเมืองทอง เห็นนะคะชาติคิ้วพิฆาตชาติเมืองทองเขาไม่เหมือนใครจริง
เพราะไม่มีใครอยากเหมือน
เพราะไม่มีใครอยากเหมือน
ใส่ขนตาปลอม
พูดอะไร อะไรล่ะคะ
ของใครนะ
แบรนด์อะไรนะเอาไป
เบนเนลมิด
ใช้เบอร์อะไรอ่ะ
อ้าว
<laughs> เล่นมุก
อันนี้เบอร์04
ศูนย์อะไร 04มันจะหนา
แต่มันต้องซ้อนกัน นี่เห็นไหม <laughs> มือเหี่ยว เดี๋ยวเขาขายไม่ออก ไม่มีใครมาดู
ลูกก็ขายของแม่อยู่นะ
ลืมตาลูก เออ เห็นปะล่ะ เห็นปะ
มันเป็นยังไง ทุกคน ดูสิ แม่เมื่อกี้ยังไม่พอนี่ติด
ไม่พอต้องสองชั้น
ทำไมอ่ะ
เราจะได้ขายเยอะๆไง
อ๋อ
<laughs> มันเป็นไม่ใช่เป็นเทคนิคนะคะ
ไม่ใช่อะไรเลยนะ คือมันเป็นเทคนิคแล้วก็
ให้ตามันฟุ้ง
คือมันยังไม่พออ่ะจริงๆมันต้องสองแหละ
ใช่อ่ะ
และนี่นะคะก็ใส่ไปแล้วนะคะขนตาเนี่ยเรามี2ชั้นนะคะเพื่อเป็นลุคของ Miss Universe เนี่ยชั้นเดียวไม่พอค่ะทุกคน <laughs> อ่ะต่อไปขั้นตอนอะไรแม่
หัวตาที่มัน
หัวตา Melamii เขาดีจริงๆนะ
อะไรนะ
Melamii อ่ะดูดิเรารู้สึกว่าผิวเราเนียนขึ้น
เออ <laughs> หรือ
ขั้นตอน inliner ค่ะ
ขั้นตอนแต่งเติมค่ะส่วนที่มันหายแหว่งไปอะค่ะ
ข้างใน ใช่ก็คือข้างนอกพอแต่งให้มันครบแล้วเนี่ยพอเราเปิดตาค่ะ ข้างในเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบบางคนลืมทา inliner
เออ
ก็จะเหมือนแต่งแล้วมันไม่เสร็จมันจะแบบไม่ complete อย่างเงี้ยค่ะ
มองบน
แม่คิดว่าเดี๋ยวลุคของ Miss Universe ต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันจะแต่งเบาลงหรือมันจะแต่งเข้มขึ้น
ก็ไม่ได้เบามากนะเพราะว่าบนเวทีมันไฟอ่ะ
มันก็ต้อง stage เนาะ
ใช่ออสมันลดแต่ถ้าเป็นแบบว่าเวที on stage มันต้องแบบนี้อยู่แล้ว
แต่เราเห็นนะช่วงหลังๆเหมือนจะทำให้ผิวแทนขึ้นป่ะ
ใช่เขาจะแต่งแทนจะไม่มีสีชมพูเลย
เนาะเหมือนแต่งแทนเนาะใช่
ปากก็จะไม่ชมพูไม่
ไม่ชมพู
แดงถ้าแต่ปากแดงก็คืออ่อน
ใช่
เพราะโครงสร้างของฝรั่งมันนี่อยู่แล้วไง
อืม ต่อไปก็คือขั้นตอนของการปัด
ขนตาจริงกับปลอมให้มันกลืนกันใช
ขนตา เข้ากันนะคะ
่
จริงๆนะแม่ชาติก็มีเทคนิคของเขาในการ
เออ
blend สีตาแต่เมื่อกี้เรากำลังติดพันในการคุยต้องไปดูนักแสดงทุกคนเขาจะติดใจแม่ตรงนี้เพราะว่าแม่ทาสีแบบสีตาได้เบิร์นมากทุกคน
มองบน มองบน สีอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าสีอะไรอ่ะรู้แต่ว่าสวย อันนี้เป็นสีอะไรแม่
สีอะไรก็ดูเอา
<laughs>
มีสีอะไรก็ดูเอา ไม่เรื่องจริงไม่อ่านออกไหมเออ
ไหนอ่านดิอ่านดิชื่อสีว่า board meeting คือประชุมบอร์ดสีประชุมบอร์ดแม่เฉลยแบบคายออกมาได้แล้วคนเขาอยากรู้ว่าแม่ใช้สีอะไรบ้าง
ไม่คายค่ะสเลดอาจารย์นั้น
<laughs>
เพราะว่าคายหมดแล้วไงเหลือแต่สเลดแต่ตอนนี้ก็น่ากลัวนะลูกน้ำลาย
เอาคายหมดแล้ว เปิดเลยแล้วกัน
ก็จะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้เหรอ1 ล้าน
เอาดีๆ
คนโฟกัสคนข้างหลัง
คนหน้าไม่โฟกัสใช่ไหม
แม่รู้สึกยังไงคะกับการที่ได้ล้านหนึ่งแล้วนะคะสำหรับ
รู้สึกดีใจหรือเสียใจดีคนไม่มาโฟกัสเรื่องแต่งหน้าเลย
ไม่มีใครจ้างไปแต่งหน้าเลย
ก็ยังคิดอยู่เลยว่าจะเต้น TikTok แล้วจะไม่แต่งหน้าแล้ว
คือผันตัวเองไปเป็น TikToker นะคะ
สวยยังแม่เอ้ย
โอ้โห จักรวาลไปทางไหน คืออันนี้ทุกคนเป็นเทคนิคแม่ชาตินะคะเขาจะผสมสีที่แบบว่า
อย่าเลียนแบบแบบเปลืองใช่ไหม
อย่าเลียนแบบเลียนแบบไม่รู้เพราะว่า
เลียฟันเลียฟัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้อะไรบ้างคือเขาใช้ของที่เขามีอยู่ทั้งหมด เอามาละเลงแล้วผสมกันนะคะ
ใช่
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย งานผิวดีมากเลยกี้
จริงเหรอ
ฝ้ากระไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยต้องขอขอบคุณมากแม่เรารู้สึกนะว่าตอนนี้คือแบบผิวมันแบบดีขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะใครที่อยากสนใจสำหรับ Melamii นะคะก็ไปได้เลยนะคะที่วัตสันแล้วก็บูธนะคะราคาคุ้มมากแม่ก็ถือว่าเป็นการแนะนำสำหรับกี้แล้วกันนะคะผิวใสไร้กระค่ะดำก็หายไปแล้วก็ Makeup ชื่อดังของเราคุณชาติ Makeup นะคะ
เห็นใช่ไหม
IG ไหนคะ IG ช่วยชี้ไปหน่อยค่ะ
อ๋อไอจีชาติ Makeup นะครับ
อยู่ตรงนี้ค่ะฝั่งนี้
ตรงไหน
อ่ะฝั่งนี้ก็ได้อ่ะฝั่งนี้
ตรงนี้
ลำบากคนตัดอีกแล้ว
ตรงไหนอ่ะนี่นี่
อ่ะทางไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ
นี่ก็ได้ขึ้นอย่างนี้ก็ได้
อ่ะหนึ่งสองสามทางนี้ค่ะ
นี้ นี่
ใครสนใจก็ไปหาแม่ได้นะคะใน IG ค่ะ
อย่าฟัน
คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของกี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใน YouTube Pinky Savika Official ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน I love you คนไทยทุกคน สวัสดีจ้ะ